ทำไมอเมริกาถึงอยากได้ Rare Earth แร่หายากในยูเครน ยูเครนเป็นประเทศที่อุดมไปด้วยแร่ธาตุหายากและก็แร่ธาตุสำคัญอื่นๆ ที่มีความสำคัญต่ออุตสาหกรรมเทคโนโลยีและพลังงานเป็นอย่างมาก เช่น ลิเธียมที่ใช้ในการผลิตแบตเตอรี่สำหรับยานยนต์ไฟฟ้า ยูเรเนียมมีความสำคัญต่อโรงไฟฟ้านิวเคลียร์เป็นอย่างมาก กราไฟต์ส่วนประกอบสำคัญในแบตเตอรี่รถยนต์ไฟฟ้าและเครื่องปฏิกรณ์นิวเคลียร์ ไทเทเนียมในอุตสาหกรรมการบินและอวกาศถือเป็นองค์ประกอบสำคัญอย่างมาก เบริเลียมหากจะผลิตคอมพิวเตอร์โทรศัพท์มือถือและอุปกรณ์ทางการแพทย์ และเบริเลียมถือเป็นชิ้นส่วนสำคัญที่ขาดไม่ได้เลย แร่ธาตุสำคัญในยูเครนปริมาณมากเช่นนี้นะคะ ก็จึงเป็นสาเหตุให้ทรัมป์เนี่ยกล่าวว่าสิ่งนี้ควรเป็นการแลกเปลี่ยนที่สหรัฐสนับสนุนยูเครนในการทำสงครามกับรัสเซียมาโดยตลอด แล้วทำไมทรัมป์จึงต้องการแร่หายากเหล่านี้ ส่วนสำคัญที่ทำให้สหรัฐสนใจแร่หายากเหล่านี้นะคะ ก็เป็นผลมาจากการแข่งขันกับจีน ซึ่งควบคุมแร่ส่วนใหญ่ของโลกค่ะทำให้จีนเนี่ยกลายเป็นผู้นำในการถลุงแร่หายาก ด้วยเหตุนี้เองสหรัฐจึงเกิดความกังวลในแง่ความมั่นคงของชาติ และในทางเศรษฐกิจ เพราะแร่เหล่านี้นะคะ เป็นสิ่งจำเป็นอย่างมากต่อการผลิตเทคโนโลยีขั้นสูงค่ะ
YOLOGREENNEWS.